กุญแจแห่งความสำเร็จที่ทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ นั่นก็คือคุณจะไม่มีวันเดินไปได้ไกลกว่าเสาที่คุณปักไว้ หรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จไปได้ไกลเกินกว่าความเชื่อของคุณเองครูคีโออยากจะให้เป็นแกนแนวคิดสำหรับมือใหม่ออนไลน์ คนที่เข้ามาทำใหม่คุณอาจจะรู้สึกว่าเส้นทางลู่ทางนี้ยากเป็นเรื่องใหม่ คุณยังไม่เคยทำสิ่งนี้ คุณเชื่อไหมคะว่านั่นเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณทำอะไรใหม่ ๆ แน่นอนว่าสิ่งนั้นมันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณคุ้นเคย คุ้นชิน เวลาที่คุณเริ่มอะไรใหม่ ๆ มันจะเหนื่อย มันจะต้องใช้ความทุ่มเทมากในตอนแรก และสิ่งหนึ่งที่สำคัญคุณจะต้องมี mindset ของความเชื่อว่าคุณจะต้องทำได้ เหมือนที่ครูคีโอจับล้านแรกบนออนไลน์ได้ภายในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี นั่นเป็นเพราะว่าครูคีโอใช้หลักแนวคิดนี้มาปรับประยุกต์ใช้ในการทำออนไลน์ในช่วงแรก ๆ จนมาถึงปัจจุบัน ถ้าใครรู้สึกว่าการทำออนไลน์ยังเป็นเรื่องยาก และอยากจะมีตัวช่วยครูคีโอมีโปรแกรมรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียม ซึ่งโปรแกรมนี้สามารถช่วยคุณได้เลยทันที ในโปรแกรมนี้จะสอนวิธีการทำคลิปความรู้พรีเมียม และสอนวิธีการหาสถานที่ รวมถึงมีโบนัสสอนทำไลฟ์ให้ด้วย ถ้าคุณสนใจ inbox เข้ามาในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหรือว่า ไลน์ at sign K R U K E O H ติดต่อสอบถามทีมงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไว้เจอกันในคอร์สนะ บ๊ายบาย